แต่ว่าเรียงตามนี้คือบิงโก
อันนี้คือ
ยอมใช้
เปลืองเมมไหมอะพี่
เรื่อง1 นาทีกว่าแล้วไม่เริ่ม
เออ
มา
แบบไม่ซ้ำกันปะ
เย้
ใช่ใช่
ไป
บิง
12
โอ้
เย้
เฮ้ย ทำไมพี่เป็นอย่างนั้นล่ะทำไมพี่เป็นอย่างนั้นล่ะ ไป
41อะ
31
อะไรวะมี 30 13ได้ไหมี
ไม่ม
13
ไม่ได้
ฉันก็มี13
อ่ะก็ไหน 13
12 31ไม่มีจริงเหรอวะเออจริง
ไปต่อ
มี32
86 อุ้ย
86
อ๋อ
ไม่มี
มีแต่85 ได้ไหม
เอาจริงบิงยากอยู่นะ
ไม่มี89 83 เนี่ย
ไม่มี 87
พอแบบมันเลขถึง100แล้วมันเยอะมันนี่อยู่นะ
ใช่ ว่าแต่เรามีแค่คนละแผ่นไงเขาจะมีคนละ
มี 15
25 ไม่มี
โอ้ย
ไม่มีมี24อ่ะ เออฉันไม่มีสักเลขเลยตอนเนี้ย
ตอนมีแต่ free space เนี่ย
เออ
70
70
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่ได้นะ
96 ไม่มี
96 มีแต่97อ่ะ
โหอะไรวะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลา
เก้า
ทบทวนก่อน
มีแต่ 69
มีแต่ 93อ่ะ
ไม่น่า
โอเค
เฮ้ย97เหรอ
ไม่ 96หรอ
ใช่ 96จ้า
7
7มุ้ยไม่มีเลขตัวเดียีวเลย
ไม่ม
หรือพวกเราไม่มีเซนส์ในการหาเลข
35
35
อ่า
อุ้ย
ชี้ทีละแถวก่อน
อ่
อุ้ย
อุ้
า
ไม่มี
ยมี34อ่ะ
เอาแล้วครับ
91
91
ไม่มีไม่ 90
มี 90เหมือนกัน
อ่า
เออฉันไม่มีสักเลขเลยว่ะ
เออฉันก็ไม่มีเหมือนกัน free space ยังไม่กาเลยตอนนี้นะ
เรายัง
ไป
64
64อุ้ยมีแต่ 46
ไม่มีอ่ะ
อุ้ยยากว่ะ
อุ้ยเอ้ยทำไมมันจะไม่มีเลย
เธอฉันไม่มีสักเลขเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อหลายใบไง
เออ
ใช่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 
62
62
เฮ้ยแบบโอ้โหเออเออ
อุ้ยฉันมี นี่ มา ฉันเริ่มมาแล้ว
<laughs>
45แล้วฉันก็ไปแล้ว
45 เหรอ
อุ้ยมี
มี
เอ้ย
อุ้ยแต่ออนเธอไอ้นี่เยอะอยู่นะ
แต่ว่าแบบสเปซสปะ
เออ
15
ห้า
เฮ้ยไม่มี
อุ้ยพี่แต้วมีเหรอ
พี่แต้ว
พี่แต้วมี 15
เอาโทรศัพท์ค้าง
90
90 ฉันมี
เฮ้ย เฮ้ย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 
เธอมีเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้รออย่างนี้แล้วนะรออย่างนี้แล้วนะอย่างนี้แล้วนะ
เอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ ย
อย่ามาโบ๊ะโบ๊ะเบ้ๆน่ะ14อุ้ยฉันมี
14เหรอ
เธออย่ามาโบ๊ะโบ๊ะเบ้ๆนะเธออย่ามาโบ๊ะโบ๊ะเบ้ๆนะ
ไม่มีเลย
68
เฮ้ย
อุ้ยทำไมเธอบ้าไปแล้วเธอบ้าไป
เฮ้ย
เธอบ้าไปแล้วรอ25กับ24นะ
แล้ว
อุ้ยจ่อย
คะ
หรือมันเป็นที่ฉันหาไม่เจอ
อะจ่อย
เฮ้ยเหลือ11กับ 13
เออใช่ฉันก็คิดแบบนั้น
อีกสองตัวเหรออะไร11 กัน
เหลือ 11กับ13 25 24
อุ้ย
อุ้ย อย่าออกอย่างนั้นนะลูกอย่าไปฟัง
82
โอ้ไม่มี
82
82แต่แบบ
20 20 20
เหมือนแบบ มันเช่าค่าเคลื่อน
อืม
หนึ่
หนึ่ง
ง
แรงมากแรงมาก
ไม่มี
ฉันอาจจะท่าดีทีเหลว
94อุ้ยฉันเห็น
อุ้ย
94
แวบๆอยู่นะเมื่อกี้อ่ะฉันมี
97
ใช่หรอก
เอามี
93
49
92
นี่แต่เลขเราซ้ำเหมือนกันนะ97
เท่านั้น
2 93
69อุ้ย
69
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ได้กากับเขาเลย
เอ้ยพี่แก้วจะบิงแล้วว่ะ
21
21
เฮ้
เฮ้
ย
เฮ้ย
ย
มี22
อ้าวอะไรนะแม่นี่คืออะไร
ไม่จะบิงไม่จะบิง
ต้องจ่ายตังค์วะ
22อุ้ยฉันมี
22
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนมี22เหรอ
อุ้ยขอร้อง
เอ้ย
อุ้ยน้ำหนึ่งมาช้าแต่มานะ
เลย
ใจเย็น
อุ้ยขอร้องเลยขอร้องเลย
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
มีมาช้าแต่ไม่มาเลย
74
ไม่มี
ไม่มี72
อ้าวมี
เย็บเย็
เว้
บ
79
ยเว้ยเว้
เฮ้ยพี่แก้วจะบิงแล้วว่ะ
ยังยัง
ย อ้าว
71
71
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอ่ะ
คืออันที่มีแต่ละอันฉันไม่เชื่อมกันเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ก็บิงนะเธอตึ๊ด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 อ่ะ
จริง
ยัง
หรอ
สี่มุมตรงนี้เหรอ
ไงคะ
ใช่ใช่
อุ้ยจริงเหรอ
หรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง
ไม่ปั๊บเขาเล่นแค่มุมนอกป่ะแต่ถ้าเราจะเพิ่มก็ได้แหละก็เพิ่มโอกาส
อ่ะไป
ไม่ต้องเพิ่มหรอก
23
มี 25
อุ้ยมี
ถ้ามีอ่ะ
อยากไปศึกษา
เอาแบบ
ไป
89
89
อุ้ย
อุ้
ยากจัง
เฮ้
ย
อุ้ยเพื่อน
ย
เอาละ
เฮ้ยมานะเหมือนกันนะ
มาช้าแต่
มานะ
เออ
มานะคะ
มานะ
มานะคะ9
9
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีตัวเดียวเลยไป78
นี่ซ้ำป่ะเลขซ้ำป่ะ
ไม่สาม
โอเคโอเค
44
ไม่คุ้นเลย
ไม่มีเลยเลขสี่นำหน้า
ไป
84
84
อุ้ยฉันมี
ฉันไม่มี
โอ้จะกาหมดกระดานเลย
ไม่ได้มี
20 ฉันมีฉันมี
20
ฉันมีนะไมโลกิและมาจากทริปที่ญี่ปุ่นเอเชีย ไป79ขอร้อง
55
55
ไม่คุ้น
มี 56อ่ะ
79ขอร้อง
ไม่
ไม่ถ้าเก็ตถ้า 79ถ้า79
อ้าว 59ไม่อ้าวค้างไปเลย
อ้าวค้างไปแล้ว อ้าว
อ้าวค้างไปแล้ว
ทำไงอ่ะ
หมดปะ
ไม่หมด
มันน่าจะค้างแบบ
อ่า
เออ
81เหรอ
81ค่ะ
ไม่มี
81
อ๋อ
ไป โอ้เสียงมาแล้ว
17
เอ้ย
17เว้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อย่านะอย่านะอย่านะคะอย่านะค
มาเลยครับมาเลยครับ
ของฉันมีเยอะแต่ไม่มีประโยชน์
ะ 99
ไม่มี
เราคิดเหมือนมี
กรีดแบบ
16
อ่า มาแล้วครับแต่ว่าเมื่อไหร่จะบินครับ
88
ไม่คุ้น
โอ้ย
ไม่มีแปด
โอ้ยเอ้ยอะเอออะอุ้ย
พี่แก้วอีกจะบิง
อย่านะคะอย่านะคะ
ไม่อีกไม่อีกไม่อีก
41
อุ้ยมีนะ
อุ้ย
อืม 100ได้ไหมขอ
36
อืม
ไม่มี
57อุ้ยฉันมีนะว่าฮิโนกิ
นะว่าฮิโนกิ
อุ้ยอุ้ยฉันก็เหลืออันนี้
เหลือ87 เหลือ 87
อุ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่านะคะอย่านะค
อย่านะอย่านะคะ
ขอให้ไม่เป็นที่โหลก็
ะ
โอ้ย
พอ
อย่านะคะอย่านะคะ
38ค่ะ
เฮ้ยไม่มี
อุ้ย
อย่านะคะ
มีเยอะแต่หนูไม่ค่อยมีประโยชน์เหมือนกัน
จริง บิงยากจัง
63โอ้ยคุ้นๆแต่ว่าไม่มี
อ๋อ อืม
21
ไม่มี
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเฮ้
เฮ้
เอ้ย
ยคือมันจะแบบมันแบบสเปซสปะ
ย
อันนี้เรามาหาที่สุดท้ายกัน
98
แปด
98 ถ้า 97ก็คือน้ำหนึ่งบิงเลยวะเอ๋อ
58 ไม่มี
79จ้ะ
79
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะ
เอ้ยอย่ามา
ไม่เอา 79ก็เอา
ไม่เอา 79
34เจเจนี่เจเจ
นี่87ฉันก็บิง43ฉันก็บิง
อุ้ย
เอ้ย
เยอะจัง
แต่ว่าคนเราอ่ะ
ไหนมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
มันพลิกผันได้หมด
37 ค่ะ
อะไรนะ
37
37ไม่มีจ้ะ
28
เอาจริงบิงยากอยู่นะ
เอ้ยยากว่ะมันใช้เวลาเหมือนกัน
จริง แต่ถ้าสึก
อยากรู้เหมือนกันว่าจะกี่นาที
51
เอ้ย
เฮ้ยรอบนึงนานเหมือนกันนะถ้าอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามีหลายใบอ่ะ 49ฉันมีนะว่าฮิ
ไม่เราเล่นคนน้อยไง
โอ้ยแต่มันไม่มีประโยชน์เลยอะมีกี่ใบ
โนกิ ซีน 67 67
อ่ะมีอีกแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เพิ่มมา
เอ้ยจะบิงแล้วว่ะ
จะหลายทางแล้วนะแต่ไม่บินสักที29นะคะคุณผู้ชม
29 อุ้ยมี
ไม่มีอะครับ
อุ้ย
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
ต่อแตะต่อแตะ ออก 48 ออก48 ขอร้อง
9 นาทีเอง งั้นแสดงว่า
87 43มา
32
โอ้มีอีกแล้วแต่ก็ไม่มีประโยชน์
48ขอร้อง
มีประโยชน์
เจ็ด อุ้ยจะบิง
ฉันมีนะว่าฮิโน
ฮิโนกิ
กิ มาช้าแต่มานะคะมานะคะมานะคะ
กดมากดเร็ว
3
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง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 เหลือคนละเลขเท่านั้นแหละ
เอ อ
80
80
เฮ้ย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 
โอ้ ย อย่ามานะคะอย่านะคะอย่านะคะ
24
24
เฮ้ยเฮ้ย
เงียบ
ลูเป้บินอีกรอบหนึ่งยังไม่เสร็จกันเลย
อะไรอ่ะ
40ค่ะ
40 ไม่มีค่ะเอ้าทีนี้มาเยอะเลยทีนี้
ไม่มีไม่มี ทำไมมันมาเยอะอะเพื่อน
54
โอ้ยเป้แบบตอนแรกไม่มีเลย
เออ ขอ11ได้ปะ
50
ช้าแต่มานะจ๊ะ
เรื่องอย่างนี้มันก็แซงกันได้
อื
อยู่ที่ราหูอมนะ
ม
เช่นตอนนี้ฉันเนี่ยจะเต็มกระดานแล้ว
อะไรอ่ะ
แต่ก็ยังไม่บิน
เหมือนกันเลย
52 52มีไหมไม่
ไม่มี
85
โอ้ยสี่มุมเมืองแล้วนะคะจะสี่มุมเมืองแล้วนะ
ไป แรนดอม83
เอ้ย
แต่ก็ไม่บิงไปย้ายช่องไปเลย
46เอ้ย
เอ้ยไม่มีความใกล้เคียงเลยของเรา
เออแล้วแบบไปคนละทิศคนละทางได้แม่เนี่ย
อุ้ยเธอฉันบิงอีกรอบ
19
อะไรกันครับเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เขาแผ่นเธอยับสุดใช่ไหม
เฮ้ย ไม่มันตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันมีนะมาฮิโร
อะไร ฮิโรกิ 3
3
นี่
เย้
10
10
100
100เหรอ
อ
อุ้ย
แต่ก็ยังนี่เอ้ยหรือบิงแล้วแต่ไม่รู้ตัวปะ
ี
33จ้าอุ้ย32มันออกไปแล้วเลยมันไม่ได้วง
เอา
ไม่ใช่หรอก
ใช่32ออกแล้ว
แล้วมันไปเป็นไปได้เหรอที่แบบสักขนาดนี้แต่ว่าไม่บิง
30 หรอ 60
32ออกแล้ว
อ้าว32ออกแล้วแล้วทำไมฉันไม่ได้กดอ่ะ
ใช่
เอาเพื่อน
60 60อันนี้ฉันกด
60หรอ
แล้วฉันต้องกลับอ่ะ
32
932 ใช่
32โอเค
เนี่ยเราต้องมีกระดานให้เขาดู
เวลา
95 โอ้ย
95
จะหมดครบ100เลขแล้วเนี่ย ฮะ
58
เพื่อนช่วยดูหน่อยดิ
น้องจ้าน้องจ้าน้องจ้า
เพื่อนช่วยดูหน่อย
เออบางทีมันเกิดอาการแบบหลงอ่ะ
6
ตาลายอะ
5หรือ 6นะ
6
6
เนี่ยสลัวแล้วอะ
ไม่มี
ฉะนั้นแบบถ้าเกิดซื้อหลายหลายเล่มก็ต้องแบบ
เออ
ต้องให้เวลาเขาหน่อย
9 อุ๊ย บิงโกจ้า
เฮ้ย
บิงโกจ้า
อ้าว
ตำนานนางรองจ้าไปไหนแล้วแม่อยู่ข้างล่างป่ะ
พอบิงเสร็จก็คือนี่เลยเหรอ
เอ้ยมาเหลือแล้วสองท่าน
มันตกใจเสียงนี้อ๋อนี่ไงผลลัพธ์ต่างๆมันอยู่ตรงนี้
เออใช่
battle แล้วเอาหาที่โลหาที่โล
ไม่นะ
ไป
แต่จะครบ100เลขแล้วเหมือนกันนะที่ส่งมา
สี่สามเย้
43
มีแล้ว
แม่ออน แม่ออน
น้อง
กาว
เป็น
ออม
เยอะกว่าคนอื่นเขาเลย
พวกแบบ ท่าดีทีเลวนะคะของฉันจะนี่แหละจะบิงแล้วนะจะบิงแล้วนะ
ฮิโร่นะคะ
ท่าดีทีเลว
กี่นาทีเอ่ย
นะคะ13
โอ้ยก็พอดี15 เผลอๆหมดเลย
เราคิดไว้รอบหนึ่งตอนแรก
20
รอบนี้10